กราบสบายดีสำบายดีนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาพบกับช่องบ่าวพูนะครับเนาะ หลังจากที่บ่าวพูห่างหายไปโดนนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามช่องบ่าวพูอยู่นะครับเนาะ ช่วงนี้บ่าวพูก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะหลังจากที่ไล่กลับบ้านไปแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวพูสิบอกนะครับ ว่าเป็นญ้อนหยังจึงบ่ได้เฮ็ดคลิป เป็นญ้อนหยังจึงอยากกลับมาอยู่ประเทศไทยคืนนะครับ คลิปนี้บ่าวพูสิบอกนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวพูนะครับ อ่ามื้อนี้บ่าวพูมีโอกาสนะครับได้ขึ้นมาประเทศไทยนะครับ อ่าก็เลยสิเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ อ่าปกติคือเก่านะครับเนาะ แล้วตอนหลังๆนะครับ เป็นหยังบ่าวพูจึงบ่เฮ็ดนะครับเนาะคลิปลงคลิปนี้มีคำตอบนะครับเนาะหนึ่งนะครับเนาะหลังจากที่บ่าวพูบ่ได้ลงคลิปเนาะ อ่าสิว่าบ่ได้ลงก็บ่าวพูตอนกลับบ้านบ่าวพูก็เฮ็ดคลิปเนาะบ่าวพูก็เฮ็ดคลิปลงอยู่ประมาณสามคลิปหรือว่าสองคลิปนี่แหละเนาะ เป็นหยังบ่าวพูจึงบ่ลงคลิปตอนอยู่บ้านเนาะบ่าวพูอยากลงจนใจสิขาดนะครับเนาะหนึ่งสัญญาณบ่มี ห้าจี นะครับบ่มีเลยสิว่าลงไลฟ์บ่คลิปหรือว่าลงบ่ได้ลงไลฟ์นะครับ แต่เปลืองเน็ตโคตรเปลืองมากๆนะครับ ลงคลิปหนึ่งนี่เน็ตเบิด ลงคลิปหนึ่งเน็ตเบิดนะครับเนาะถ้าคือบ่าวพูอยู่ไทย ลงมื้อหนึ่งสามคลิปนะครับเน็ตบ่เบิดหลายแต่ว่าบ่าวพูมาบ้านนี่ลงคลิปหนึ่งสองคลิป อันนี้ของของคนอื่นบ่รู้นะครับเนาะแต่ของบ่าวพูเบิดไวบางทีไลฟ์สองคลิปนะครับ บางทีไลฟ์คลิปเดียวนะครับ เพราะว่าสัญญาณบ่แรงแหน่แล้วก็เปลืองเงินแหน่อิหยังประมาณนี้เนาะเฮ็ดให้บ่าวพูท้อหลายๆสิ่งและหลายอย่าง จึงบ่ได้ลงคลิปนะครับเนาะบ่าวพูก็ว่าสิลงมาอยู่บ้านนะครับเนาะอ่าบ่าวพูว่าอยากไปเฮ็ดคลิปนำไร่นำนาบ่าวพูแต่บ่มีความสามารถที่สิอยู่ต่อได้นะครับเนาะถ้าบ่อีหลีอีหลออยู่บ่ได้นะครับบ้านบ่าวพูเพราะว่าทุกอย่างแพงแพงเบิดนะครับเนาะ เงินหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะเมือใช้อยู่บ้านบ่าวภูนะครับ ไล่อยู่ประมาณบ่ถึงทิศนะครับบ่แม่นว่ากินหลายใช้หลายนะครับ ประหยัดที่สุด เปลืองที่สุดคือบัตร บัตรโทรศัพท์นะครับ ค่าเน็ต ค่าเน็ตในประเทศลาวนะครับ อืม ไม่เหมือนที่ไทยนะครับ ค่าเน็ตในลาวนี่แพงมากนะครับ แพง แพงแล้วก็เล่นไม่ได้ ถ้าแพงเล่นได้บ่าวภูยังพอจะทนอยู่นะครับเนาะ สมัครเป็นรายเดือนนี่ ได้หนึ่งวัน พรุ่งนี้มาก็ช้าเล่นไม่ได้นะครับ เล่นช้ามากนะครับ นี่แหละบ่าวภูถึงไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บ่าวภูนะอยากทำคลิปมากๆนะครับ อยากทำว่าเออบ้านอยู่ยังไงกินยังไงนะครับเนาะ แต่มันไม่สามารถดำเนินการต่อได้นะครับ และเรื่องที่สองนะครับ ที่บ่าวภูอยู่บ้านไม่ได้นะครับ ก็เพราะแบบนี้นะครับเนาะ มีตังก็ใช้เป็นค่าเน็ตหมดนะครับเนาะ ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ว่าตังหมด ไม่เหมือนที่ไทยนะครับ มีทั้งเน็ตเช่าทั้งห้อง ค่าน้ำค่าไฟนะครับ มันยังมีตังเก็บเหลือนะครับเนาะ แล้วก็ทำไมถึงอยากกลับมาอยู่ประเทศไทย ก็อยากมาทำคลิปนะครับ อยากมาสนุกสนานเหมือนที่เคยทำนะครับ อยากเห็นความเจริญของประเทศไทย ความพัฒนาของประเทศไทย อยากเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เหมือนบ่าวภูเคยเห็นเคยทำนะครับ บ่าวภูถึงอยากกลับมาอยู่ประเทศไทยนะครับ พี่ๆครับ นี่แหละสิ่งที่บ่าวภูที่อยากอยู่ แต่สำหรับบ่าวภูนะครับ อยากอยู่บ้านตัวเองนะครับ ว่าจะลองใช้ชีวิตดูสักปีสองปีอีกนะครับ แต่อยู่ไม่ได้นะครับ พอเสร็จสงกรานต์บ่าวภูนอนไม่หลับ กินข้าวไม่อร่อย เพราะคิดถึงนะครับ พูดจากใจนะ แล้วก็ไม่ได้อวยประเทศไทย พูดจากใจว่าคิดถึงประเทศไทย นอนแบบวันไหนจะไปวันไหนจะอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมาก็อยู่ไม่ได้นะครับ ยิ่งนานวันยิ่งแบบ อีกอย่างเพื่อน แล้วก็พี่น้องก็มาประเทศไทยหมดนะครับเนาะเราจะอยู่คนเดียวก็อยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าแบบมีเน็ตหรือว่าค่าเน็ตไม่แพงเหมือนประเทศไทยบ่าวภูก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้ตังค์เยอะแล้วก็กินอยู่เราก็หากินเองนะครับเนาะอันนี้คือข้อเสียนะครับ ค่าเน็ต เพราะอันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่าเราทำไปเราได้เราก็เอานะครับ ถ้าเน็ตดีนะครับทำ YouTube ที่ลาวนะครับ ก็พอมีใช้นะครับ พอได้ใช้หรือว่าพอได้ซื้อ เครื่องใส่หรือว่าเสื้อผ้าใส่นะครับเนาะอันนี้ทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าค่าเน็ตแพงมากแล้วก็อยู่อยู่ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเรียนต่อนะครับ ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเนาะที่ยังติดตามช่องบ่าวภูนะครับ ก็พูดตรงๆนะครับ ผมอยู่บ้านไม่ได้นะครับ คิดถึงมากคิดถึงประเทศไทย นอนนี่ตื่นเช้าขึ้นมาวันไหนวันไหนจะกลับประเทศไทย วันไหนจะกลับประเทศไทย พอมาตัดสินใจดู ถามพ่อแม่ พ่อแม่ก็ว่าขึ้นมา ไม่ต้องอยู่บ้านหรอกอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรนะพ่อแม่บอกก็เลยตัดสินใจขึ้นมานะครับ อยากมาใช้ชีวิตอีกนะครับเนาะเหมือนเดิมนะครับ เวลาสงกรานต์ก็กลับสงกรานต์เสร็จก็ขึ้นมานะครับ เพราะว่า อยากเห็นประเทศไทยไปจนจนพี่น้องกลับหมดแล้วเราก็กลับนะครับ ประมาณนี้ ถ้ามีเพื่อนมีพี่น้องกลับไปหมดนะครับเนาะเพราะว่าสังคมยุคนี้เขาหาตังค์แข่งกันนะครับ แบบใครมีก็เราก็ต้องมีเขามีอะไร เราก็ต้องมีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเหตุผลที่บ่าวภูอยู่บ้านไม่ได้นะครับ ก็เพราะแบบนี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวภูนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวภูก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเอ่อรอคลิปหน้านะครับเนาะถ้ามีอะไรบ่าวภูก็จะออกมานำเสนอหรือว่ามา reaction เหมือนเดิมนะครับเนาะเอ่อถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ ก็อยากสนับสนุนก็กดปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างได้นะครับเนาะกราบสบายดี